สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AI วิเคราะห์บอลที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุด มาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดตและข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างไบรท์ตันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างเซาธ์แฮมป์ตันคู่นี้ จะลงเตะกันในเวลาตี 3ตรงตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามฟันเมอร์ ผู้ตัดสินในวันนี้เป็นทางด้านเดวิดคูด และก่อนเข้าบทวิเคราะห์ทางเราขอแนะนำไลน์บอท AI วิเคราะห์บอลของเราหน่อยไลน์บอทของเราไม่มีโฆษณาเว็บพนันเด้งให้เพื่อนๆต้องรำคาญไลน์บอทของเราจะตอบเมื่อเพื่อนๆพิมพ์โค้ดที่เพื่อนๆสนใจเท่านั้น เช่นบอลเด็ด1คู่ประจำวันฝากเพื่อนๆที่สนใจแอดเข้ามาเป็นเพื่อนกับเราได้ที่ @440GNGCA หรือสแกนได้ที่ QR Code ที่ขึ้นหน้าจอได้เลย กลับมาที่การวิเคราะห์ของเรากันครับ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านไบรตันความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 5 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 2 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 2 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 9 ประตูเสีย 9 ประตู วันนี้ไบรตันของกุนซือฟาเบียนฮูเซเลอร์เพิ่งจะบุกเอาชนะบอร์นมัธมา 2-1 ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนทำศึกจะหมดสิทธิ์ใช้บริการคาร์ลอส บาเลบาห้องเครื่องคนสำคัญที่ติดโทษแบนรับ 2 เหลืองจากแมตช์ดังกล่าว เช่นเดียวกับเจมินเนอร์และโซโลมอนมาร์ซึ่งกอดคอกันดิ้งยกแพ็คคาดว่าฮูเซเลอร์เตรียมวางหมากให้แดนนี่เวลเบกออกสตาร์ทยืนเป้าล่าสกอร์และใช้จอร์จินิโอรูเตอร์ชาวเปโดรกับคาโอรุมิโตมะเป็นสามประสานกลางรุกคอยซัพพอร์ตอยู่ด้านหลังตามระเบียบ มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนเซาธ์แฮมป์ตันกันบ้างความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 20 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 2 นัดเสมอ 0 นัดแพ้ 3 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 6 ประตูเสีย 8 ประตู วันนี้เซาธ์แฮมป์ตันของกุนซือรัสเซลมาติน เพิ่งจะเปิดรังพ่ายให้กับลิเวอร์พูลมา 2-3 ในลีกช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสนามจะไร้เงาอดัมลาลาน่าจอมทัพมากประสบการณ์ที่เจ็บ และถูกเปลี่ยนตัวออกในแมตช์ดังกล่าวสมทบกับพวกรอสจวต วิลเลียมสมอนโบน แยนเบดนาเรก กาวินบาซูนู และอารอนแรมสเดลเหล่าบรรดาแข้งเดี้ยงหน้าเดิม ซึ่งอยู่ในระหว่างพักรักษาตัวยกเข่งคาดว่ามาตินเตรียมจัดทัพให้ปอนโอนูอาชูออกสตาร์ทยืนหน้าล่าตาข่าย และใช้ไทเลอร์ดิบลิง มาเตอุส แฟร์นันเดส กับอดัมอาร์มสตรองผนึกกำลังกันสร้างสรรค์โอกาสอยู่ด้านหลังตามสูตร 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ ไบรตันจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทีมโดยบาร์ตแฟบรุเกน โยเอลเฟลมัน แยนพรฟานเฮกเก้ อิกอฮูลิโอ เปอร์วิส เอสตูปินยาน ยาซินอายารี แมตต์วิฟเฟอร์ จอร์จินิโอรูเตอร์ ชาเปโดร คาโอรุมิโตมะ แดนนี่เวลเบก เซาธ์แฮมป์ตันจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทีม โดยอเล็กแมคคาที่ ไควอลเกอร์เกิดปีเตอร์ เทเลอร์แฮร์วูดเบลลิส แจ็คสตีเฟน ไรอันแมนนิง ฟลินดาว โจเซฟอาริโบ ไทเลอร์ดิบลิง มาเตอุส แฟร์นันเดส อดัมอาร์มสตรอง ปอนโอนูอาชู ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า 10 นัด โดย 5 นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านไบรตันชนะ 3 นัดเสมอ 2 นัดแพ้ 0 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 11 ประตูเสีย 6 ประตู เจ้าบ้านไบรตันฟอร์มแรงเหลือเชื่อแม้ว่าการเข้ามาของฟาเบียนฮูเซเลอร์ในช่วงแรกจะค่อนข้างทุลักทุเลพอสมควรแต่ผลงาน 6 เกมลีกที่ผ่านมาพวกเขาโคตรท็อปฟอร์ม ด้วยการคว้าชัยไปถึง 4 นัด และพ่ายเพียงหนเดียวเท่านั้น ซึ่งหนึ่งในนั้นสามารถเอาชนะสเปอร์สมาได้ 3 ประตูต่อ 2 นิวคาสเซิล1ประตูต่อ 0 และแมนซิตี้2ประตูต่อ 1 แน่นอนว่าเกมรุกผลิตสกอร์รวมกันทั้งสิ้นกว่า 11 ประตูอีก ด้วยยิ่งได้บู๊ในรังเหย้าตัวเองยิ่งกลุ่มความได้เปรียบมากขึ้นเป็นเท่าตัวประกอบกับทีมเยือนเซาท์แฮมป์ตันยังคงย่ำแย่ต่อเนื่องแม้ล่าสุดจะเกือบทำได้ดีแล้ว ในแมตช์พ่ายลิเวอร์พูลมา2ประตูต่อ 3 แต่ฟอร์ม โดยรวมยังคงเต็มไปด้วยข้อผิดพลาดนั่นนำไป สู่การปราชัย 6 จาก 7 นัดในลีก และโดนถลุงแนวรับยับเยิน รวมๆ 15 ตุงนอกจากนี้การกำศึกหนัก ใช้พลังกายอย่างมาก ก็น่าจะส่งผลต่อสภาพร่างกายและอาการกรอบล้าบ้างไม่มากก็น้อยรวมไปถึงแข้งหลักที่เจ็บจนลงช่วยทีมไม่ได้ก็พอสมควร เปอร์เซ็นต์ที่ไบรตันจะชนะอยู่ที่ 75% เปอร์เซ็นต์ที่เซาท์แฮมป์ตันจะชนะอยู่ที่ 10%และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 15%จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าไบรตันเปิดบ้านชนะเซาท์แฮมป์ตันไปด้วยประตู 3 ประตูต่อ 1 แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะสกอร์เท่าไหร่พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับ จะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนท่านอื่นด้วย และสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ หวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้น สำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆ จากช่อง AI วิเคราะห์บอลแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ